สวัสดีค่ะ หนูชื่อ Younga ค่ะ เป็นผู้ช่วยของคุณ Jade Rosjun เจ้าของเว็บไซต์ why buy life insurance dot U S และเพจพุทธรักษาอินชัวรัน ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้หนูจะบอกเล่า เก้าสิบ เรื่องประกันชีวิตแบบเทอม หรือ Term Life Insurance คือประกันชีวิตชั่วคราว คุ้มครองชั่วระยะเวลาหนึ่ง มีตั้งแต่คุ้มครอง สิบ ปี ยี่สิบ ปี และ สามสิบ ปี หรือบางบริษัทอย่าง Quarry Bridge หรือ เอ ไอ จี ในอดีตยังเสนอความคุ้มครอง สามสิบห้า ปี เทอมประกันชีวิตมีแบบธรรมดาที่คุ้มครองแค่การเสียชีวิต แต่ในบาง product มี living benefits ให้ด้วย เช่น chronic illness critical illness terminal illness เป็นต้น แต่เทอมประเภทหลังนี้จะมี cost สูงกว่านิดหน่อยนะคะ ใครเหมาะกับประกันชีวิตแบบเทอมบ้าง หนึ่ง คนที่เพิ่งจะสร้างครอบครัวแต่งบจำกัด แต่อยากมี protection ให้ครอบครัว สอง คนที่เพิ่งเริ่มทำธุรกิจ ยิ่งถ้าต้องกู้หนี้ยืมสินมาสร้างธุรกิจหนูแนะนำให้มีนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในรัฐที่เป็น Community Property State เพราะทุกอย่างจะแชร์กับคู่สมรส รวมทั้งหนี้สินด้วยหากไม่วางแผนดีๆ สาม คือคนที่ซื้ออสังหาไม่ว่าจะเป็นบ้านหรืออสังหาประเภทใดก็ตาม แนะนำให้ทำ Level Term ค่ะ หากสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่คุณ Jade Rosjun นะคะ